เจ้าคอนกินแต่น้ำอย่างเดียวเลย ไม่กินกับข้าวเลยเนาะ
อยากกินข้าวอยากกินน้ำ
ครับ
ลูกชิ้น
ครับ อร่อยไหมครับ คำเล็กๆ เคี้ยวก่อน โอเค กุนเชียงไก่พี่ชวีกินได้ใช่ไหมอร่อยไหม โอเค
มันเก่งใจเลยนะ